10 งานอดิเรกที่อยู่ในงาน World Obby Fest ครั้งที่ 3 จะมีอะไรบ้างไปดูกัน 1. เกมเมอร์การแข่งขัน e-sport ทั้ง Free Fire ทั้ง PUBG ทั้ง ROV บุ๋มเจ้าแม่สเดลและป้าแดงเชียร์กันอย่างเมามัน 2. โยโย่คุณพี่แต่ละคนเล่นโยโย่กันอย่างเซียน โคตรตึง โคตรอันตราย โคตร pro player แล้วอยู่ดีๆเขาก็ให้บุ๋มชูนิ้วชี้เพื่อให้โยโย่หมุนบนนิ้วผม ทุกคนมาลองทายกันในใจว่าโยโย่อันนี้จะหมุนบนนิ้วบุ๋มได้กี่วินาที 3 2 1 เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้อยู่อ่ะ
จะหลับตา กลัวดิหลับตาดีกว่า
3. ลูบิกมีแข่งขันลูบิกกันอย่างดุเดือด และน้อง FC คนนี้เป็นนักแข่งลูบิกระดับประเทศ พี่ไม่เชื่อบุ๋มหมุนลูบิกนานเกิน1 นาที แต่น้องเก่าแก้ได้ภายใน
เฮ้ย
4.8 วินาที อนาคตระดับโลกชัวร์ 4. เกมการ์ดบุ๋มเพิ่งรู้ว่าในโลกนี้มีการแข่งขันเล่นเกมการ์ด Cookie Run Kingdom ด้วย บุ๋มแอบยืนดูเป๊ป 5. Beyblade X ก็มีให้ดูกูชุด ใครจะชนะมาคอมเมนต์ทายกัน 6. ต่อกันพลามีจัดประกวดโมเดลหุ่นยนต์กันดั้มโคตรอลังการ ใครเป็นสายต่อกันพลาต้องมีฟิน เพราะมีบูธขายกันพลาเต็ม 7. เครื่องเล่นเกม VR เสมือนจริง ปีนี้ผมไม่ได้เล่นเพราะหนีแผ่นดินไหวมา ยังมึนหัวไม่หยุดเลย วันนี้ดูเขาเล่นไปก่อนละกัน ปีหน้ามาเล่นอีกแน่ 8. ควงปากกา พี่คนขายคนนี้สอนควงปากกาให้ผมจนเล่นเป็น แต่ถ้าจะให้ผมเล่นได้แบบพี่เขาบุ๋มก็ยอมแพ้ 9. คอสเพย์มีจัดประกวดคอสเพลเยอร์ทีมตัวร้าย แต่ละคนใส่ชุดจัดเต็มกันมาก ทั้งสวย ทั้งหล่อ ทั้งเท่ระเบิด in character สุดๆ สมมงกับการได้รับรางวัลจริงๆ 10. เชียร์ไอดอลกิจวัตรโอตะอย่างบุ๋มชูแท่งไฟเพื่อให้กำลังใจไอดอลเต้นและร้องเพลงต่อไป และยังมีอีกหลากหลายงานอดิเรกที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ทั้งกิจกรรมตู้คีบมนุษย์ที่เราสามารถเอาตัวทั้งตัวไปคีบลูกบอลไปแลกรับรางวัลได้ บุ๋มคีบจนได้กล่องสุ่มมา ทั้งยังมีแข่งรถบังคับ มีหมดทั้งรถเล็ก รถกลาง รถใหญ่ สรุปโดยรวมแล้ว งานนี้บุ๋มสนุกและมีความสุขมาก ที่ได้เห็นงานอดิเรกอยู่ร่วมกันเยอะขนาดนี้ เป็นครั้งที่สองของชีวิต แต่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ งานมันจบลงไปตั้งแต่ 30 มีนาคมแล้ว ปีหน้าอาจจะมีแบบนี้อีกก็ได้ ฝากพวกคุณกดหัวใจคลิปนี้และคอมเมนต์บอกผู้จัดงานและ ZeerRangsit ว่าขอให้มีงานแบบนี้อีกครั้งได้ไหมอะถ้าทุกคนกดหัวใจและคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว ก็รอติดตามข่าวสารได้ที่เพจ ZeerRangsit และเพจ TheHubRangsit ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย
You know, keep dancing all night long.